พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับบรรยากาศงานสัมมนาค่ะ ที่เราเก็บเกี่ยวเอามุมมองต่างๆนะคะ รวมถึงเสน่ห์ที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่มาบอกเล่าสู่กันฟังค่ะ เบรกที่แล้วเนี่ยเราทำความรู้จักผู้บริหารทั้งเฮียฮอไปแล้วนะคะ คุณวิชัยทองแตงจาก CTH ไปแล้วประธาน CTH เลยนะให้เกียรติมาขึ้นบนเวทีนะคะ
ครับ
แล้วก็พูดคุยถ่ายทอดมุมมองหลาย ๆ อย่างค่ะ ให้คุณเพื่อนช่างได้ฟัง และอีกท่านหนึ่งค่ะ ปิดท้ายคนนี้พิเศษมาก ๆ คุณปัญญานิรันดร์กูลจาก Workpoint
ไม่มาไม่ได้ เพราะว่าคือจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะรู้ว่าประเด็นคืออะไร
ค่ะ
และสามารถขมวดทุกอย่างเนี่ย
ใช
คือ่แกสามารถที่จะรวบรวมเรื่องทั้งหมดที่คุยคุยไปเนี่ย
อืม
จับออกมาเนี่ยเป็นก้อนก้อนเดียว
เป็นพรสวรรค์ของเขาแหละ
นี่คือสิ่งที่เขาอะไรอะเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
นี่พี่มีโอกาสไปคุยกับแกตอนที่ว่ากลับจากร้อยเอ็ดเพราะช่วงนั้นคือไม่รู้จะทำอะไร
ค่ะ
เนื่องจากว่าร้อยเอ็ดที่ไปเนี่ยไฟท์คือหกโมงเช้า
ค่ะ
กับสองทุ่มนะ
อืม
รู้เปล่าไปนั่งรอที่ไหนบิ๊กซี
<laughs>
เพราะว่าทุกคนบอกแล้วว่าต้องไปบิ๊กซีไอ้เราก็คิดว่าบิ๊กซีของที่ร้อยเอ็ดมันน่าจะแบบว่าคล้ายๆเอสพลานาดแน่ๆเลย
ค่ะ อ่าอ่า
แต่มันก็คือบิ๊กซีนี่แหละ
บิ๊กซี
อันนี้คือคือเดี๋ยวพี่ตาเนี่ยเนื้อหาเดี๋ยวค่อยพูดเอาไปแบบส่วนตัวคืออะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
เราสงสัยว่าทำไมแกขมวดได้เยอะ
อือหือ
คราวนี้คือพอไปถามแกถามแกบอกว่าเนี่ยพี่ตาครับผมถามตรงๆนะถ้าพี่ไม่ได้เป็นปัญญานิรันดร์กุลเนี่ยเป็นพิธีกรอ่ะอ่าพี่พี่ไปทำอะไร
พิธีกรอืม อืม ค่ะ
แกนั่งสักพักตอนนั้นคือกำลังจะจะจะไปถึงสนามบินร้อยเอ็ดแล้ว
ค่ะ
ก็คงทำอะไรไม่ได้แล้ว
<laughs> ก็เกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ่ะเออ
เออคือ
born to be
คิดไม่ออกเลยเนี่ยคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไร
อืม ค่ะ
จะนอกจากว่าตอนนี้อาศัยความเป็นปัญญาจะไปขายกล่องแทนแข่งกับช่างแต่คือถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ให้แกไปทำอย่างอื่นแกบอกว่าแกทำไม่ได้จริงแกไม่รู้เรื่องจริงๆแกมีหุ้นใน
ก็ <laughs> ค่ะ อืม
Workpoint เนี่ยมหาศาลถามว่าแกเล่นหุ้นไหมเล่นไม่เป็น
ค่ะ อ๋อ
เออแล้วคือแกคราวนี้เราก็ถามแกว่าแล้วจะอยู่ๆทำไมพี่มาทำอย่างนี้ได้
ค่ะ
แกเป็นพิธีกรให้กับไอ้พวกบริษัทต่างๆมานานแล้วสมัยก่อนนะคือก่อนที่มีช่วงนี้ละครก็เล่นไป
อืมค่ะ ค่ะ
เป็นซูโม่ก็เป็นแต่คือช่วงที่ว่าแกรุ่งมากๆคือช่วงที่ว่าแกบอกว่าพอเป็นพิธีกรแล้วมาจับไมค์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั่นอ่ะคือ moment ที่ใช่เลย
อื
แล้วพอเจอคนอย่างเงี้ย
ม ค่ะ
จะเกิดอาการเขาเรียกว่าองค์ลง
เออเออคือจิตวิญญาณมันมาค่ะ
อ่า เห็นไหม คือแล้วแกบอกว่านี่มันเป็นหลักการเดียวกันนะตอนที่ไปทำงานให้กับแต่ละบริษัทเนี่ย
ค่ะ
นิกรู้แบบว่าต้องไปฟังเขา brief ก่อนว่าคือคุณต้องการอะไรในงานนี้อ่าช่าง
ค่ะ
dealer พวกนี้เข้ามาเนี่ยเขาต้องการอะไร
อืม
ต้องให้แกพูดเรื่องอะไรแกจะไม่ใช่แบบว่าเนี่ยเอามาแล้วด้วยความดังแล้วก็ทำให้มันเสร็จ
ค่ะ อืม
แกจะเข้าไปเลยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยตรงนั้นไม่ได้คิวนี้ไม่ได้คุณต้องเอาออกอย่างนี้ออกแกก็จะให้ให้เขาเรียกว่าให้ detail
ค่ะ
วันที่ไปสัมมนาเนี่ยทุกๆที่เพื่อนช่างทราบไหมคุณปัญญาไปก่อน หนึ่งชั่วโมงอย่างต่ำนะ
ค่ะ ค่ะ
และก็ใช้เวลาทำไมรู้ครับฟัง
ใช
เนื้อ่หาทั้งหมด
ใช่ค่ะ
แล้วงานเนี้ยคือแต่งานธรรมศาสตร์นี่คือว่าอย่างที่บอกมันไม่มีไม่ได้เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าคือนั่งข้างแถวหน้า
ค่ะ
แกก็ตั้งใจฟังพอฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสามารถขมวดทุกเรื่องกลับมาเป็นเรื่องแบบเรียกว่าไงฟังง่ายๆแล้วทุกค่นก็คือ
ใช
last memory อ่ะจะจำได้เลยว่า
อืม
คืออะไรที่ที่มาวันนี้แล้วก็นี่แหละคือเป็นสิ่งที่ว่าโอ้โหมันสร้างอะไรสร้างสร้างหนึ่งนะความเข้าใจโดยรวมภาพรวมให้กับช่างได้เลยสองคือแน่นอนนะที่แกพูดจำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เออจะไปผูกคอ
ค่ะ <chuckles>
อย่าไปเพราะเสียดายเชือกเออ
เสียดายเชือกเอออย่าไปกระโดดน้ำอย่าไป
เออ
เดี๋ยวปลามันตาย <chuckles>
เอออะไรเงี้ยคือเราฟังแล้วโอ้ไม่เคยเจอเอ่อปัญญานิรันดร์กุลในในในแนวนี้มาก่อนแต่ว่า
ค่ะ อืม
ในแนวนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยไม่ได้ฝืนด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรอะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็คือเป็นสิ่งที่ช่างรู้สึกว่าคอนเน็กแล้วก็ติดกัน
อืม อืม เป็นการสรุปที่บวกอารมณ์ความรู้สึกเข้าไป แล้วพอมีอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย
ใช่
เพื่อนช่างอ่ะจะจดจำได้ดีนะคะ
ใช่
ใน ในความรู้สึกนั้นที่เราจะไปขายต่อก็ดี เราจะไปพูดนะคะ ให้ข้อมูลกับคุณลูกค้าก็ดี มันจะรู้สึกดีมากขึ้น
แล้วก็นี่แหละก็คือเป็นอะไรอ่ะเป็นสิ่งที่ว่าเวลาทุกที่ที่แกไปแกขีดเส้นใต้ให้เรา
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้งานมันจบบริบูรณ์จริงๆ
อือฮึ
แล้วที่สำคัญนะเสน่ห์ของคุณปัญญาก็คือว่าการที่แกทำการบ้านก่อนทุกครั้ง
ค่ะ
แกละเอียดมากแกละเอียดมากคือแกจับของแต่ละคนเนี่ยมาเล่นได้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรแกเคยพูดครั้งครั้งแรกสุดที่ว่าเคยสัมมนา พี เอส ไอ ว่าทำเนี่ยต้องทำให้สำเร็จไม่ใช่ทำให้เสร็จ
ใช่ค่ะ แต่สำหรับบางที่ล่ะที่อาจจะไม่ได้ไปนะคะ
ติดจริงๆจริงๆแล้วคือพี่พยายามจะหิ้วแกไปจะอุ้มแกไปหลายที่นะแต่ได้แค่สามที่แต่ก็ครบนะก็คือใต้เหนือแล้วก็อีสานอ่าแล้วก็กลางก็คือสี่ที่จริงๆสี่ที่แต่ว่าจริงๆแล้วคือถามถามตัวแกแกบอกว่าอยากไปทุกที่แต่บางที่ติดงานแล้วก็บางที่แกสละนะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
บางที่แกสละก็คือคิวชิงร้อยชิงล้านแกแกก็ต้องยกเลิกไป
อืมอะ
อ่า
นอกจากผู้บริหารที่ขึ้นบนเวทีแล้วนะคะ แนวคิดที่เราได้แล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็คือจะมีบูธของกิจกรรมบูธของช่องรายการเยอะแยะมากมายเลย
อ่า
ที่มาร่วมนะคะ ถ่ายทอดในเรื่องของ เอ่อ ข้อมูลของช่องต่างๆนะคะ รวมถึงความสนุกสนานและของรางวัลด้วยค่ะ
ซึ่งแน่นอนก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ว่าเป็นช่องรายการแล้วก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับ พี เอส ไอ มาเสมอมา
ค่ะ
งานนี้เราถามว่าทำไมต้องขอบคุณเป็นพิเศษหรือเปล่าเราบอกกับชั้นชิดแล้วก็คือเขาก็มาแบบว่าเร่งด่วน
อืม
บางคนนี่คือแบบงานจะเริ่มแล้วยังไม่ได้ตั้งบูธเลยแล้วคิดว่าเอ๊ะแกจะมาหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่า
<chuckles>
แต่ไม่น่าเชื่อนะพอแป๊บเดียวนะโอ้โหมามันจัดเต็มมากเลยคือเราก็นึกว่าโอ้โห ตายแล้วคือมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่กลายเป็นว่าทุกอย่างกลายเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ เพราะว่าช่างเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะมานั่งตรงที่นั่งได้เร็ว
ใช่ค่ะ อือฮึ
ตอนหลังมาเนี่ยคือต้องเรียกมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกเนี่ยคือ
<laughs> เพราะมัวแต่เล่นเกมอยู่
มัวแต่เล่นเกมแล้วก็ไปถ่ายรูปกับอะไรอะมดเอ็กอะไรซึ่งไม่เข้าใจว่าแก่กันขนาดนี้แล้วพวกคุณทำไมไปถ่ายรูปกับมดเอ็กเออ
เอาย้อนวัยไงคะ ความรู้สึกความทรงจำ
เออ ถ่ายกับเซ็กซี่ทีวีผมเข้าใจนะแต่ถ่ายกับมดเอ็กอะไรพวกเนี้ยผมไม่เข้าใจพวกคุณนะ
<laughs> เอาไปฝากลูกงี้
เอออะไร
อ่าก็ว่าไปนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ อีกหนึ่งโครงการพิเศษที่เราคิดขึ้นเพื่อคุณเพื่อนช่างนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีเช่นเดียวกันที่ไปบอกเล่าด้วยตัวเองนะคะ
อ่า
กับโครงการนี้ช่างเด่นประจำสัปดาห์
ซึ่งเป็นความคิดของนิกนะครับเพราะว่านิกไปสัมภาษณ์มาหลายที่ทำตัวเทป Satanswer มาหลายครั้งก็เห็นแล้วว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าเราสามารถจะต่อยอดได้
ค่ะ
อันนี้คือก็อย่างที่บอกว่าช่างเนี่ยมีประมาณสักหมื่นคนหมื่นหนึ่งพันคนของพี
ค่ะ
เอส ไอ แล้วก็เราก็ทำธุรกิจนี้มา ยี่สิบ กว่าปีละ มีโอกาสได้ทำช่อง พี เอส ไอ แล้วก็มีโอกาสได้ทำรายการนี้แต่การที่จะนำช่างทุกท่านเนี่ยเข้ามา ทำอยู่ในรายการรายการเดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก
ค่ะ ใช่
นี่ก็เลยมีตัวโครงการโครงการหนึ่งที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม
ให้กับช่าง
ก็สำหรับโครงการช่างเด่นประจำสัปดาห์นะคะ เป็น เป็นชื่อที่เราตั้งไว้ก่อน
อ่า
ง่ายๆ ให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะคะ เป็นการต่อยอดจาก Satanswer เกาะติดชีวิตช่าง ปกติแล้วเนี่ย หนึ่งสัปดาห์เราจะมีเกาะติดชีวิตช่างแค่หนึ่งร้าน หนึ่งคนนะคะ แต่เรารู้สึกว่าคุณเพื่อนช่างของแต่ แต่ละร้านแต่ละคนเนี่ย คือจะมีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกัน
เออ
ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นเฉพาะตัว
เออ
นะคะเราก็อยากจะนำเสนอจุดเด่นเฉพาะตัวเหล่านั้นนะคะ ให้เป็นที่รู้จักสำหรับคุณลูกค้าหรือ กลุ่มเพื่อนช่างด้วยกันเอง
เพราะ
เพราะว่าคุณเพื่อนช่างเองเนี่ยไม่เคยที่จะถามตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะ ว่าในการขายแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละชุดจานเนี่ยเราขายอะไรกันแน่นะคะ ขายแค่ชุดจานดาวเทียม ขายแค่ความสุขนะคะ ที่บางคนบอกมานะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอะขายมูลค่าเพิ่มที่อยู่ในตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจา ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกในการที่จะให้ข้อมูลคุณลูกค้า เหล่านี้ถือว่าเป็นบุคลิกแต่ละคนที่แตกต่างกัน
ซึ่งสิ่งที่สำคัญเห็นไหมพวกเราถ้าเกิดไปในงานสัมมนาเนี่ยเราจะมีวิทยาให้ดู
ค่ะ
ถามว่าวิทยานี้มันจะสื่ออะไรครับคือคนทุกคนเนี่ยเวลาเจอหน้ากันประจำเป็นทุกวันเนี่ยจะมองไม่เห็นความแปลกแปลกประหลาดหรือว่าความแตกต่างที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราให้อีกคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นใครไม่รู้มาหาเรานะเขาจะเห็นว่าเราเนี่ยแตกต่างอย่างไรกับครั้งสุดท้ายที่เจอ
อือฮึ
ประเด็นนี้แหละคือพวกเราเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมการต้องแข่งขันกันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่คือเราเคยนั่งไขปริศนาว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าคนเนี้ยต้องเดินมาซื้อเราทั้งที่ว่าเขาอยู่บ้านใกล้ของเขตนี้
ค่ะ ค่ะ
เออคือคุณต้องไปไขกุญแจตรงนี้ให้เจอแล้วบางทีคุณอาจจะพบว่าอ๋อคุณมีบุคลิกภาพบางอย่างที่นั่นแหละเป็นจุดที่เขาเรียกว่าอะไรอะ มองปุ๊บคุณรู้เลยว่านี่คือคุณ พอเป็นเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยถามว่าเราก็เลยมองว่าเป็นโอกาสในการที่จะเอาตรงเนี้ยมาสื่อสารออกมาให้กลายเป็นรูปแล้วก็เป็นวิดีโอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเวลาเราคุยเองทั้งการเกาะติดชีวิตช่างนะคะ เราจะถามย้อนกลับไปว่าคุณคิดว่าคุณเนี่ยมีจุดเด่นอะไร
บริการดี
อ่า ดียังไง
นี่เห็นไหมก็คือดีเพราะว่าผมพูดดี
อ่าพูดดีแบบไหน
อ่า อ่าพูดดีแบบว่าดีแบบที่คุณคาดไม่ถึง
ยังไงล่ะ
อ่าเห็นไหมก็เลือก
คือเราก็จะถามถามเข้าไปจนถึงเรียกว่าแก่นที่เป็นตัวคุณจริงๆนะคะบางคนอาจจะบอกว่าผมบริการดี
อ่า
ทุกคนก็บอกว่าบริการดีอะแล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะนะคะ
ใช่
เราก็เลยอยากที่จะดึงเอาจุดเด่นตรงนี้ซึ่งมันเป็นแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันเนี้ยออกมาฉายนะคะ ให้มันมากที่สุดในความที่เป็นตัวคุณนะคะ เพราะจริงๆแล้วอย่างที่เราบอกว่าตอนนี้ในเรื่องของจานดาวเทียมในเรื่องของกล่องเนี่ยมันมีคุณสมบัติส่วนตัวที่คุณลูกค้าต้องการอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่ว่าพอคุณลูกค้าต้องการแล้วคุณจะขายได้ เพราะว่าในการขายแต่ละครั้งเนี่ยคุณจะต้องเอ่อแสดงความจริงใจ การให้ข้อมูลอะไรหลายๆสิ่งที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยเข้าไปด้วย
อืม
รวมถึงบางที่ที่เราไปเนี่ยคือคุณทรงพลเองหรือแม้แต่คุณปัญญานะคะพูดว่า
อ่า
ช่างที่มาด้วยกันในวันนี้คือถ้าลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคู่แข่งกันไหมใช่นะ
ใช่อืม
อ่าแต่วันนี้เรามารับข้อมูลเหมือนเหมือนกัน
อ่า
แล้วเวลาออกไปขายเนี่ยแต่ละคนขายได้ราคาแตกต่างกันด้วย
นี่แหละคือประเด็นเลยล่ะว่าแล้วทำยังไงที่จะให้พวกคนนะคือได้เครื่องมือที่แบบว่าทรงประสิทธิภาพ
ค่ะ
มากขึ้นเราก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาจริงป่ะ
ค่ะ
โครงการนี้อย่างที่บอกครับคือว่าการตอบรับไม่น่าเชื่อคือดีเกินคาดแล้วก็คิดว่าน่าจะทำชาติหนึ่งน่าจะไม่หมด
<laughs> คือเยอะมากอ่ะ แล้วในคือในการคุยแต่ละคนเนี่ยคือมันอาจจะต้องอาศัยระยะเวลานะคะแต่ละพื้นที่อาจจะต้องใจเย็นก่อนนิดนึง
เออ อ่า อ่า
นะคะ ก็ เอ่อเราจะมีการคุยก่อน แล้วก็คัดเลือกนะคะ เอาเป็นว่าใครที่สามารถตอบเราได้ว่าคุณน่ะมีคุณสมบัติอะไร
อ่า
คุณอาจจะได้เป็นคนในลำดับต้นๆ
ใช่
ที่เราจะเข้าไปถาม
ทีหลังเวลาใครถามบอกคุณทำไมจุดเด่นคุณคืออะไรคุณอย่าบอกคุณบริการดีคุณต้องบอกว่าคุณบริการ A เอ
<laughs> เอบวกงี้
อ เออคือโอ้ทุกคนดีหมดมันไม่มีใครผ่านเลยเนี่ย
มันไม่ใช่เกรดนะคะพี่ขาเออ
เออก็ต้องมีมุกนิดนึงไง
ก็สำหรับโครงการนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนกับการสร้างมูลค่าเพิ่มสำหรับตัวเราเองนี่แหละ ช่างบางคนอาจจะบอกว่าผมอ่ะไม่เคยที่จะถามตัวผมเลย ว่ามีมูลค่าเพิ่มอะไรบ้างหรือถ้าพูดไปแล้วเนี่ยกลัวว่าจะกลายเป็นคนแบบว่าเออโอ้อวดหรือเปล่าเงี้ยเออบางคนก็อาจจะมีมุมคิดลบไงคะ
อ่า เออใช่ไหม เออก็คือจริงๆแล้วเราต้องคิดใหม่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณพูดออกมาเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะและพูดออกมาให้มันแบบเขาเรียกว่าคือ
ค่ะ
timing จังหวะจะควรได้เนี่ยมันเป็นการเติมเต็มบุคลิกภาพตัวเอง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดเรื่องโกหกอ่ะคุณพูดดีแค่ไหนอะนั่นน่ะตอแหล โม้
<laughs> รุนแรงไปไหม
เออแต่คุณเพื่อนช่างไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับนั่นคือไม่ต้องตกใจอ่า
<laughs> นะคะวันนี้หัวข้อของมูลค่าเพิ่มนะคะอาจจะต้องแปลงออกมาให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดสำหรับคุณเพื่อนช่างในการทำธุรกิจจานดาวเทียมให้เติบโตและก็ยั่งยืนค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวเราพบกันนะคะสำหรับทีมงานของเราเนี่ยก็จะโทรไปพูดคุยสอบถามและก็ไปถ่ายทอดนะคะเรื่องราวของคุณเองมาเป็นช่างเด่นประจำสัปดาห์ค่ะ Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเขาบอกว่ามีมี wording หนึ่งที่เขาบอกว่ามือสร้างอ่ะมือมือช่าง
อ่าอ่าอย่างเงี้ยคนร้อยเอ็ด
มีมือ
ก็จะพยายามเอาอย่างนั้นก็ได้นะเออ
มี
มือช่างยังไง
มือสั่ง อ่ะ มี แล้วก็พูดคุยทัว